หลอกกบออกมาเล่นน้ำ ออกมากินอาหาร เปิดสายยางใส่ ตั๋วกบออกมาเล่นน้ำ ออกจากกระเบื้อง ออกจากกะลาสักทีนะเจ้ากบ ออกกะบ่หลายเด้อค่ะ ปกติต้องออกหลายกว่านี้ มันคือนั่นออกมาค่ะ ในกะลาก็เป็นหลืบอยู่พุ้น บ่ออกมา อยู่ในใต้กระเบื้อง เริ่มฮ้องแล้ว ได้ยินเสียงน้ำ สวัสดีจ้า บรรยากาศยามเช้าบ้านนาแนนซี่จ้าๆ นะคะ ตอนนี้ทั้งไฮ่สวน หม่องปลูกผัก นี่กำลังเกิด กำลังเกิดเลยค่ะ ด้านล่างนี่ อันนี้จะเป็นผักกาด อันนี้เป็นผักกาดห่อ บ่ฮู้ว่าจะเป็นห่อหรือเปล่า เอาขึ้นแค่ส่ำหนึ่งก็พอ จักหน่อยสิมาหด เอาปุ๋ยเขียวใส่ และตรงนี้นี่จะเป็นผักบัวค่ะ ผักบัวคือต้นหอม กำลังเกิด เดี๋ยวจะไปเกือปลากันก่อนค่ะ เกือปลาเกือกบ จั่งสิมารดน้ำต้นไม้ ในสวนนี่ปลูกหลายอย่างอยู่เด้อค่ะ รอบบ้าน นี่จะเป็นข่า นี่ข่ากำลังเกิด อันนี้จะเป็นผักวอเตอร์เครส วอเตอร์เครสกำลังขึ้นเลยค่ะ สลัด ราชินีสลัด อันนี้จะเป็นผักแพว จะปลูกรอบเลยนะคะ นี่จะเป็นต้นขนุน จะเป็นผักขา กำลังแตกยอดเลย ชะอม ข่านี่ปลูกหลายแฮง รอบเลยค่ะ ข่านี่ปลูกหลาย เครื่องแกง อันนี้จะเป็นหว่านไฟนะคะนี่ กำลังจะถ่ายต้น ต้นตายแล้วแตกหน่อใหม่ขึ้นมา เป็นต้นเงาะ บ่ฮู้จะติดหรือบ่ บักเงาะ เป็นต้นผักเม็ก อันนี้คือติดแล้วนะคะ ต้นผักเม็กติดแล้ว ต้นผักเม็ก ปลูกไว้รอบเลยค่ะ รอบบ้านเลย อันนี้จะเป็นต้นใบเตย ใบเตยติดแล้วนะนี่ อันนี้จะเป็นต้นพริก กำลังเป็นหน่วย ต้นทับทิม หมากพิลา พริก มะเขือ อันนี้จะเป็นทูนใช้กินกับส้มตำ บ่ใหญ่จักเทื่อ มะเงาะต้นนี้ อันนี้จะเป็นต้นมะเงาะค่ะ ต้นมะเงาะกำลังแตกยอด ไปเบิ่งกัน ไก่มาเขี่ยอีกแล้ว ด้านข้างทางเข้าก็จะเป็นต้นมะม่วง ต้นขนุน ต้นมะไฟนะคะ สิปลูกไว้ ตะลิงปิง ต้นกล้วยนะคะ กำลังปลูก ดินบ่ดีปานใด เพราะมันจะเป็นดินดากแข็งๆ นะคะ กำลังปรับดิน ไปเกลือปลากัน เปิดน้ำ เช็คระบบน้ำ เปิดน้ำให้หญ้า เป็นหดสวนไปนำเลย เบิ่งบักบวบ บวบก็มี พุ้น มีฮอดบักบวบ บักเบียบ เปิดน้ำ อันนี้ส่งไกลไป 15 เมตร หดน้ำหญ้าให้งัว น้ำให้หญ้าแล้ว เราก็มาให้อาหารปลากันค่ะ ตอนเช้า แดด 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 เมื่อคืนนี้ลมหนาวมานะคะ มารอละ ปลาดุกยักษ์ จะไปเอาฝุ่นใส่กกมะพร้าวก่อน ฝุ่นใส่เอาฟางกลบแล้วเรียบร้อยก็รดน้ำค่ะ ใส่เบิดนะคะ ทั้งต้นมะพร้าว ต้นมะนาว ทุกต้นนะคะ เอาฝุ่นใส่แล้วก็รดน้ำ เป็นต้นหมากไฟค่ะ มะเฟือง มะไฟ บ่มีต้นหมากเฟือง ต้นหมากไฟ พยายามอยู่สองต้น บ่ฮู้จะติดบ่ ปีกายซื้อมาบ่ติดนะคะ บ่ได้ดูแลเนาะ ปีนี้ดูแลแล้วค่ะ นี่จะเป็นต้นตะลิงปิง อากาศเย็นนะคะ เริ่มหนาว แต่ว่าแดดออก แต่ว่าก็ลมอยู่ค่ะ แดดออกแต่ก็ลม กำลังหดหญ้าแล้ว ติดนั่นน่ะ ตัดออกนะคะ นี่แพงโกลา ตัดออกแล้วก็หว่านปุ๋ย แล้วก็เลยหดน้ำใหม่ กำลังแตกยอดขึ้นมาค่ะ ติดสปริงเกอร์หัวใหญ่ นี่เป็นต้นมะขามป้อมค่ะ ต้นมะขามป้อม ซื้อมาอย่างละต้นค่ะ คำว่าไม่มีอย่าให้มี ให้มีแต่คำว่ามีค่ะ <laughs> บ้านนา อุ้ย ลมขนาดค่ะ จะเป็นข่าค่ะ กำลังเกิด ปลูกอ้อม อ้อมไฮ่นานี่ค่ะ อ้อมหม่องปลูกหญ้านี่ค่ะ คือปลูก บ่อ้อม อ้อมตั้งแต่หั้นมานะคะ นี่เป็นป่าข่าค่ะ อ้อมมานี่ อันนี้จะเป็นผักกระสาบ ปลูกไว้ ให้มันไปนำคันฮั้ว จักสิไปบ่ไป ผักอีนูน บ่แม่น เขาเอิ้น คนไทยเขาเอิ้นหยัง กะกระสาบคือกันล่ะค่ะ ยอดกำลังแตก ทางเข้าบ้านนะคะ คือปลูกสุดเบิดเลย จะเป็นสลับกัน หมากนาว หมากม่วง หมากนาว หมากม่วง หมากส้มโอค่ะ คือเหลืออย่างเดียว คือเหลือหมากส้มเขียวหวาน อยากลองมาปลูกเบิ่ง ต้นบักนาวกำลังใหญ่ อันนี้เข้าปีที่ 2 นะคะ นี่ต้นบักนาวนี่ ซื้อมาเบี้ยละ 10 บาท อันนี้จะเป็นต้นบักม่วง ต้นนี้เบี้ยละ 50 ซื้อมา ตอนนี้เข้าปีที่ 2 ใหญ่แล้วค่ะ ต้นบักม่วง ต้นนี้พันธุ์มหาชนกค่ะ ลำต้นใหญ่ ซื้อทาบกิ่งมานะคะ มหาชนก ล้อมตะข่ายไว้เบิดค่ะ สันงัวสิกิน ล่มมากค่ะ ตอนนี้กำลังยามหนาว ลมแรงมาก